หมูกระทอกับอาเธอร์และพี่โจ๊กค่ะ
ไม่ คือปกติฉันก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นไงเออ
เป็นอยู่
หลายคนคิดว่าเธอเป็นนางแบบว่าร่านๆเลยแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่
เออ
จริงๆแล้วเธอเป็นนางแบบรักใครรักจริง
อ่า
ฉันไม่ได้อ่อยใครฉันสาบานได้
อย่าสาบานค่ะมันอยู่กันเยอะเนาะ
จริงๆอ้าว
ข้างนอกฟ้ามันมืดเนาะ
นางอะย้ายงานพอดีเว้ยตอนนั้น
อืม
แล้วมันตรงกับช่วงโควิดพอดี แล้วนางทำงานโรงแรม
อืม
โรงแรมก็เลยเหมือนแบบว่าปิดรับสมัครคน เสร็จเดือนเจ็ดพี่โจ๊กไปไฟเอาว่าเอ้าเขาแอบรับคนอื่นแทน
อ๋อ
ในตำแหน่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีทะเลาะกันไหม
ถ้าทะเลาะกันหนักสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องบีบสิว สวัสดีค่ะ สวัสดีเออสวัสดีพี่เขาด้วย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะหล่อนมีสิทธิ์อะไรไปสอนเขาคะ
ไม่ คือปกติฉันก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นไงเออ
เป็นอยู่
ใช่ไหมแฟน
ซึ่งวันนี้นะคะเราพากันมาที่ BarBQPlaza นะคะสาขาซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ
เย้
เลิศ
จะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ก่อนมาประมาณอาทิตย์กว่าที่พวกเธอคุยกับฉันว่าเอาชวนมาเลยอะค่ะนางก็บอกว่าพี่กลัวพี่กลัวพี่กลัวคลิปไม่สนุกพี่กลัวพี่ทำกล่อย
อ๋อ เออ เออ
ตอนนี้ที่สั่นไปหมดแล้วอีโน
ไม่ตื่นเต้นเหรอพี่โจ๊กตื่นเต้นเหรอ
ก็อย่างที่อาเธอร์บอกอะเคไอไม่ค่อยอยากออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออถ้าตื่นเต้นพี่โจ๊กลองพูดคำนี้ดู คำนี้ค่ะลองดูสิคะ
ชุดพลิกพีคคักคัก
เห็นไหมล่ะ
จะได้หายตื่นเต้น
เออ เออคือ BarBQPlaza ค่ะเขาออกเซตใหม่ก็เลยชวนมากินในวันนี้เออชุดแรกก็คือชุดพลิก Pork คิกคิกสี่ร้อยแปดสิบอีกชุดนึงคือ
ก็คือ พลิก อีกชุดนึงคือชุดพลิกพีคักคักเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออซึ่งอาหารมาตรงนี้แล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ
รส
คุณพี่เอาชุดใหญ่มาก่อนเลยค่ะชุดพลิกพีคคักคักค่ะเธอมาเลิศมาก
มันน่ากิน
ไม่ซึ่งจะบอกว่าซึ่งจะบอกว่าอีชุดพลิกพลิกคักคักอ่ะสั่งชุดเดียวแบบได้คุ้มมากนะมีหมูสันคอสไลด์หมูสันคอชาบูไก่หมักซอสเบคอนหมูหมักนุ่มข้าวผัดกระเทียมน้ำเป๊ปซี่หรือชาลิปตัน
มันน่ากินมาก
refill
มีบูตะคอนอูด้งคามะ
บูตะคอน
Decoration set
จังเซตผักเกี๊ยวซ่าทอดไอศครีมบัวลอยไข่เค็มแล้วก็ข้าวโพดผัดเนยเบคอนนี่คือชุดนี้ไม่รวมยำกับอันนี้นะเซตนี้ในราคา
ข้าวโพดผัดเนยเบคอน มันเยอะมาก โอเค เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เธอวันนี้มันกินได้ยี่สิบคนเลยนะ
มึงก็เวอร์
มันเยอะเกินใช่ไหมครับ
มันเยอะเกิน พี่โจคือรายการหมูกระทอกเนี่ยค่ะมันเป็นรายการแบบพูดคุยเมาท์มอยเรื่องความรัก
นะคะ
อ่า
เคยไปเล่าเรื่องความรักที่ไหนไหมคะ
ยังไม่เคยนะครับ
เขาถามพี่
คือพัดอะ
อย่ากดดันอย่ากดดันน้องใหม่อย่ากดดันน้องใหม่
เฮ้ยคิดอยู่
คือภัทรพยายามถามพี่เพราะว่าอยากให้พี่ได้ผ่อนคลายไงคำถามแรกเลยคบกันมากี่ปีแล้วพี่โจ๊ก
อ่า สี่ปีจะห้าปีแล้วใช่ครับ
อุ้ยคบนานเนาะ
โอ้ยนานมาก
แต่อีเนี้ยนะ
หนูว่าเป็นคนที่คบใครคบนาน อันนี้เมาก่อนนะ หลายคนคิดว่าเธอเป็นนางแบบว่าร่านๆเลยแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่
เออ
จริงๆแล้วเธอเป็นนางแบบรักใครรักจร
อิ่านี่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 อันนี้มาเสิร์ฟพอดี
ง เออ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้
อันนี้คือชุด
ชุดพริกพอกคิกคิก
เออพริกพอคิกคิกราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ในชุดมีอะไรบ้างพี่แป๊ก
โอ้ my god
ในชุดมีหมูสันคอสไลด์หมูสันคอชาบูไก่หมักซอสเบคอนหมูหมักนุ่มบูตะคอนอูด้งแล้วก็คามาจัง
ชุดนี้ สี่ร้อยแปดสิบไป
เอ้ยคุ้มมากแล้วก็มีไก่มีอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ปะล่ะ เออแล้วข้างในเขายัง
ใช
โอ้
่
มีแบบ feel เหมือนหมูเด้งอยู่ข้างในอีกนะซ่อนอยู่ข้างในนะ
จริงอ๋อนี่ไงข้างใต้นี่
อ่าใช่
ใช
ไง
่
เมื่อกี้คำถามถึงไหนแล้วนะคะ
คำถามถึงว่าคบกันมาใจสี่จะห้าปีแล้วคนชอบ
กันมานาน
อืม
มองอาเธอร์ว่าเป็นแบบอีล่านล่านคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วหล่อน
เออใช่
ซึ่ง
คือ
ก็ล้านสุด
ไม่ตอนแรกที่ที่ที่มองก็เหมือนกันก็คิดว่าแบบเออก็เห็นน่ารักดีก็คงจะแบบมีคนชอบเยอะแล้วก็คงละลานเลย
เออ
ๆฮะ แฟน
ตอนนั้นอาเธอร์เป็นดารายัง
งง
ยัง
ยังตอน
ยัง
ยัง
นั้นหนูทำงานออฟฟิศพี่
เหรอ อ๋
ยังทำงานออฟฟิศอยู่เลยใช่
สาว
อ
เออ
แล้วอยู่ออฟฟิศใกล้ๆกัน
อ่
ใช่
แล้วก็
า
เล่นฟิตเนสที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเจอกัน
ใช่
การเจอกันเฉยๆนะแต่ยังไม่ได้คุยกันนะ
ที่ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลย
อ่าคือเล่นฟิตเนสที่เดียวกัน
ใช
แล้วก็ไปเจอกันที่ฟิตเนส
่
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเราปิ๊งเลยไหมหรือว่าแค่แบบมันยั่ว
ก็ก็ยั่วแหละเพราะว่าอยู่
แฟนอย่าเวอร์ขอร้อง
ก็ยั่วแหละ
ไม่จริงแฟน
ไม่ไม่ก็คือแบบว่าน้อง
มันเรื่องจริง
น้องเขาน่ารัก
ก็ให้เขาพูดไปสิ
น้องเขาก็น่ารักดีขาวๆใช่ไหมตอนนั้นอะตัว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 ก็เล็กๆกว่านี้อ่าเพราะว่าตอนเนี้ย
แล้วก็ยั่วด้วย
ตัวใหญ
เพิ่มตัวใหญ่ขึ้นเลย
่
ก็ทุกครั้งที่เราแบบออกกำลังกายเสร็จเราจะเล่นหน้าท้องใช่ไหมครับเราก็จะมีบอกคนนี้ก็จะเดินมา
อืม
อยู่ข้างๆแล้วก็ตี
ล้านหนีมาก
เดินมาอยู่ข้างๆตีลังกาใส่เรื่องจริงปะเนี่ย
ลังกา
เรื่องจริงปะเนี่ย
คือเรื่องนี้เล่าเล่าเล่าเมื่อไหร่ก็ขำอะคือเขาอยู่ดีเขามา
อืม
เดินมาก็ตีลังกาหกสูง ประจำเลยทุกทุกวันที่เจอ
ถามจริง จริงปะเนี่ย
ผู้ชายกำลังเล่นหน้าท้องอยู่
เออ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 
ก็นอนลุกไปลุกไปนอนไปเธอไปเดินข้างๆแล้วหกสูงใส่เขา
เออ โอ้
นี่คือเรื่องจริงเหรอ
ฟังก่อนคือด้วยความที่เราเป็นสาวออฟฟิศใช่ปะ
อืม
อาการปวดหลังอาการเขาเรียกอะไรออฟฟิศซินโดรมต่างๆอ่ะมันมีแล้วเธอเป็นนางที่ชอบดัดหลังดัดตัวอะไรอย่างงี้ให้แบบให้ร่างกายมันเป็นแบบ
อืม
get feel ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ให้มันผ่อนคลายอ่ะคุณผู้ชมเออเธอก็เลยชอบที่จะแบบสะพานโค้งเอยอะไรเอยแต่เธอสาบานได้
อืม แป๊บนึงนะ
แต่เธอสาบานได้
วิธีการที่ผ่อนคลายคือสะพานโค้งเอ่ยอะไรเอ่ย
สะพานโค้ง ใช่ คือฉันน่ะเป็นขั้นกว่าของคนปวดหลังนึกออกปะคือถ้าฉันจะแก้ปวดหลังฉันต้องดัดตัวเองไปด้านหลังเลย อะไรอย่างเงี้ย ประเด็นก็คือว่าฉันทำเป็นเรื่องปกติ ฉันไม่ได้อ่อยใครฉันสาบานได้
อย่าสาบานค่ะมันอยู่กันเยอะเนาะ
จริงๆอ้าว
ข้างนอกฟ้ามันมืดเนาะ จุดเริ่มต้นของการคุยกันใครทักใครยังไงก่อน
อุ้ย
เขินอ่ะ
อุ้ย ทักตอนเขาเปลี่ยนเสื้อปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับ
อันนี้เมาย้อนไปก่อนดีกว่า
อ่า เออเออ
คือเธอจะมีเพื่อนในฟิตเนสคนนึงที่แบบจริงๆเป็นรุ่นพี่นะฮะก็คุยกันว่าแบบเธอชอบคนนี้ว่ะไอพี่รองเท้าน้ำเงินเลย
อ่า
นี
อะเออแต่เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นเกย์หรือเปล่าเพราะว่าพี่โจ
่
อืม
เขาเงียบมากในยิมอะเราก็จะแบบว่าบอกบอกพี่คนเดียวว่าแบบเออชอบคนนี้แต่ไม่ได้ไม่กล้าคุยคือเราไม่คุยกับใครก่อนอยู่แล้วเวลาอยู่ในฟิตเนสเพราะว่ามันก็ต่างคนต่างโลกส่วนตัวเนาะแต่ทีนี้ก็เหมือนว่าในฟิตเนสมันก็จะมีล็อกเกอร์
อืม อืม อืม
อ
อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกอือกปะเออแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ
ม
<laughs> ฉันฉันน่าจะจำเรื่องของเวลาได้ว่าคนมันจะมาช่วงเนี้ย
หรอ
คนเนี้ยจะมาช่วงนี้กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โจก็เป็น
หรอ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะฝั่งพี่โจ๊กเนี่ยก็ออกกำลังกายที่น่ะเป็นเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นเวลา
จะมาเวลานี้
ใช่
นี้อ่า
เวลานี้โอเคสมมติชั่วโมงนึงก็เสร็จเวลานี้อะไร
ใช่ ใช่
ใช่
มันจะประมาณนี้
แล้วพี่โจก็เป็นหนึ่งใน list คนที่ฉันรู้ว่ามากี่โมงหนึ่งใน list นะแสดงว่าอะไรวะ
แต่ว่ามึงอ่ะ
แสดงว่ามึงมีหลายคน
จ้องไว้หลายคน
ไม่มามัก
ไอพี่ไอพี่รองเท้าฟ้าไอพี่กางเกงเขียวไอพี่เสื้อแดงเออ
เอ อ ยังยังไม่จบเมื่อกี้แต่ทีนี้มันจะ
เออ
อ่า
มีช่วงของการล็อกเกอร์อาบน้ำเนี่ยแล้วมันจะมี
เออเออ เออ
part หนึ่งที่แบบว่าฉันรู้ว่าเวลาที่เขาจะอาบน้ำคือกี่โมงอะไรอะ
อืม
รีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะแบบไปเดินปะกับเขาแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่เราปะกันเนาะตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันเลย แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งมันมีวันหนึ่งที่เหมือนเราเดินแบบเราเดินเจอกันเดียวเรา
อ่าอ่า
ปะกันเลยเออ
เจอกันเดียว ปะกันแบบทั้งคู่อยู่ในผ้าเช็ดตัวก็คือเดินมาปะกันตรงตรงบันได
เออ เออ
อืม
ตรงที่ล้างหน้าเนาะแฟนเนาะแบบเดินมาแล้วก็แบบว่า
อืม
ฉันก็
ยังเขินเหรอ
แกล้งเขิน
ยังเขิน
โคตรเร็วเลยอ่ะเกลียดตัวเองอ่ะ
นั่นนั่นอ่ะเป็นจุดหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยกันหรอกนะ
การใช่
อ่าณวันนั้นยังไม่ได้ทักทายอะไรกันโอเค
เออก็แบบ ใช่แบบเป็นปีๆเลยเนาะที่เราไม่รู้จักกันอ่ะ
จริงเห
อืม
เออ
นาน
รอ
ใช่ใช่
มากนานมากครับ
อ่ะแล้วใครเป็นคนไปทักใครก่อนจนสุดท้ายแล้วส่องกันไปส่องกันมาอยู่ระยะหนึ่ง
คือเราอ่ะ เราเจอกันอีกทีที่ได้คุยกันอ่ะที่สีลมซอยสอง
อืม อ่
อ่
อ่า
า
าแล้วการทักกันอ่ะเฮี้ยมากพี่สาวเพราะอะไรรู้ปะ
ความเมาก็คือเป็นเหตุด้วยไหม
เมาความเมาเป็นเหตุ
ความเมาก็คือ
อ่าความเมา
ด้วย
เหตุหนึ่ง
เป็นเหตุด้วย
แต่การทักอ่ะมันเฮี้ยกว่านั้นก็คือว่า <laughs> ในสีลมอ่ะมันจะมีร้านหนึ่งที่เป็นร้านนั่งซื้อเหล้าอะไรอย่าง
ที่ให้ซื้อเหล้า
อ่า
เงี้ยเออ
ก่อน
ตอนนั้นอ่ะเป็นวันที่ฉันมองเห็นพี่โจ๊กอยู่ในร้าน
อืม
แล้วฉันก็เลยลากเพื่อนเข้าไปจูงมือเพื่อนเข้าไปแล้วก็แบบว่าเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเดินเดินเข้าไปแล้วฉันก็แบบว่าฉันอยากทำให้ดูจังเลยอ่ะมาทำให้ดูได้ป่ะ
ได้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันก็จะ feel เหมือนแบบอย่างเงี้ยมึงมาแล้วมาแล้วแล้วก็แบบ สมมติสมมติอันนี้คือพี่โจกนะได้ไหม
เรามองหน้าเขาเลยเหรอ
พี่คนนี้นี่ พี่เจอที่ยิม
ใช่อย่างนี้เลย
แล้วคืนนั้นก็คือมานั่งกินเหล้าด้วยไหมหรือว่าแค่ทักทายกันเฉย
อ๋อโอเคฉันรู้ละ
ๆจบสวย
การไม่ตอบคือคำตอ
จบสวย
บ
มีการแบบเออ
มันคือ จบสวย
ไปติดแล้วแบบไปกินไก่ย่างต่อ
เออ อ่ะมากินต่อเรื่องเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะเพราะว่า
ทำไมคะ
จริงๆเราเรื่องของเธอมันน่าสนใจอีกหลายเรื่อง
หรอ
ใช่จริง
คือคุยกันนานไหมกว่าจะได้เป็นแฟนกัน
ไม่คือเราเจอกันช่วงช่วงต้นปีเนาะช่วงเดือนแจนอะไรเงี้ยครับช่วงช่วงเดือนมกราแต่คราวเนี้ยตัดสินใจมาคบกันจริงๆอ่ะช่วง
อืม อืม
ก็คือเดือนสาม
กลางเดือนมีนา
อืมคุยกันประมาณสองเดือนกว่าๆอะไรอย่างงี้
ประมาณ ใช่สามเดือน
แล้วก็สักพักนึงก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
เออยังมาอยู่ด้วย
ใช่
พี่พี่โจเคยคิดไหมว่าแบบจะคบกันมานานขนาดเนี้ย
กันเลย
อันนี้ต้องเมาก่อน
เออ
ฉันขอแทรกเพราะว่า
เอาก่อน
อ่าอ่าได้ได้
พี่โจก็นางเป็นคือตัวฉันเองอะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไขว่คว้าหาความรักประมาณหนึ่งอยู่
อืม
อ่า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 
แล้วฉันอะฉันรู้สึกเหมือนฉันขาดเรื่องความรักไว้พี่สาวแบบตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความที่เป็นกระเทยด้วยมั้งแล้วเป็นลูกในบ้านที่แบบเขาไม่ชอบค่อยชอบ
อืม
แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ยฉันจะขาดความรักเยอะเว้ยฉันจะแบบฉันต้องการความรัก
อืมอืม อืม เออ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 
เออฉันเป็น feel นั้นเออแล้วพี่โจ๊กอะเป็น feel เดียวกันคือเขาอยากมีแฟนแล้วเขาไม่ค่อยมีเพื่อนในกรุงเทพ
อืม
เออเขาก็เลยเหมือนแบบว่าการมีแฟนเนี่ยคือเป็นเหมือนเพื่อนเขาด้วยใน
อ่า
ในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้า
ก็เลยคบกันมาถึงขนาดนี้
ใช่ครับแต่ถ้าเขาเป็นคนคบใครคบนานอยู่แล้วไงพี่
ใช่
อืม
ก็คิดว่าแบบน่าจะคบนานแหละคนนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่พอเนี้ยได้มาอยู่ด้วยกันด้วยไงมันก็เลยรู้นิสัยใจคอกันมากขึ้นใช่
อืม เออ ถ้าไม่บ้าไปกว่านี้อะเนาะอ่ะโอเค แล้วคบกันมานานขนาดเนี้ยเคยแบบมีเรื่องแบบชีวิตพลิกผันบ้างไหมในชีวิตคู่ที่คบกันมาแบบสี่ห้าปีอ่ะ
เออ
เรื่องพลิกผันใช่ไหมอันนี้ได้ขอเล่าแล้วกันเนาะ
อืมเล่าเลย
เออ
คือมันมีช่วงโควิดใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกตามตรงว่าทุกบ้านอาจจะเจอคล้ายๆกันแหละว่ามันเป็นช่วงลำบากที่แบบงานไม่มีเงินไม่มีหรืออะไรเงี้ยนางอะย้ายงานพอดีเว้ยตอนนั้นแล้วมันตรงกับช่วงโควิดพอดีโรงแรมก็เลยเหมือนแบบแล้วนางทำงานโรงแรม
เออ อืม อืม อืม
โรงแรมก็เลยเหมือนแบบว่าปิดรับสมัครคนก็ปล่อยให้นางอะรอรอเวลาแบบตอนแรกเดือนสี่เนาะเดือนห้าก็
เลื่อนเลื่อนวัน
อืม
ยังไม่รับเดือนหกก็ยังไม่รับเสร็จเดือนเจ็ดพี่โจ๊กไปไฟเอาว่าเอ้าเขาแอบรับคนอื่นแทน
เริ่มงานอะไร
อ๋อ
ในตำแหน่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่ยากลำบากมากช่วงนั้นก็คือค่าบ้านก็ยังต้องจ่ายค่ารถก็ยังต้องจ่ายเนาะเออ
ใช่ เดือนใช่ใช่
เออ
นั่นแหละแล้วเธออะยังเป็นคนเดียวที่ทำงานอยู่ณช่วงเวลานั้น
เออ
เออเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะนะเราก็เลยเหมือนกลายเป็นกำลังหลักของบ้านหลังเนี้ยเออของครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงนั้นพี่โจ๊กเธอก็พยายามหางานอื่นๆให้พี่โจ๊กด้วยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าส่ง
อ่า
Grab ให้ดูเนาะ
ใช่
Grab ก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่พี่โจ๊กอะไปทำ
อ่า ขับอยู่
แล้วใช้มอไซค์หนูอะซึ่งมันเก่ามากเลยมอแล้วมอไซค์หนูอะหนูใช้วันหนึ่ง
ใช่
เออ
แค่แบบห้ากิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยอีดอกพี่โจ๊กขับไม่กี่เดือนอะขึ้นแสนเลย
เออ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 
แล้วทุกอย่างเน่าหมดหลังจากนั้น
ไม่แต่พี่ก็ซ่อมให้อยู่นะ
เออก็ต้องไม่อยู่
ชอบชอบการรีวิวของเขาคือเอาตอกเนี่ย
เนี่ย ชีวิตมึงพลิกจริง
มันพลิกจริงๆมันพลิกจริง
อีดอกมึงมึงกำลังเศร้ามึงมาตลกอีกแล้วชีวิตมึงพลิกได้ตลอดเวลาของจริง
มันพลิก มันพลิกจริงๆอีดอกกูใช้แค่วันละห้ากิโลอ่ะอีดอกแล้วดูขึ้นแสนงงมาก
เออ
เป็นช่วงที่หนักอยู่นะอ่ะเอาพูดจริงๆคือหนักนะแล้วมันมีวันหนึ่งกลับมาแล้วก็เหมือนแบบมาเล่าให้ฟังว่าแบบว่าวันนี้เหมือนโดนดูถูก
หนักอยู่ จำไม่ได้จริงเออ
ลูกค้าทำพูดไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ feel นั้น feel นั้นเออ
มีลูกค้ามาพูดไม่ดีเออ
ใช่นางแล้วเธอก็เลยเหมือนแบบสู้สุดๆอะไรเงี้ยเธอก็เลยมองหาข้อดีว่านางมีอะไรอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าสิ่งที่นางมีแล้วใกล้ตัวจริงๆอ่ะคือนางมีเรื่องของรูปร่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วนางออกกำลังกายเก่งอยู่แล้ว
อืม อืม
วันหนึ่งเนาะอยู่ๆเราก็คุยกันว่าแบบหรือพี่จะลองสอนออกกำลังกายไหมแล้วนางก็แบบพี่กลัวเธอก็แบบ
เอออยู่ดีอ๋อ แต่เธอคือแบบพอคิดปุ๊บจับ
<laughs> เธอก็แบบ
Facebook มาโพสต์เลย
อ่า
เออใช่ ก็คือในช่วงเดียวกันก็คือแบบเตรียมหาคอร์สเรียนเลยแบบเอาเงินก้อนสุดท้ายที่มันพอจะมีอยู่อะ
อืม
ไปซื้อคอร์สเพื่อจะแบบเอาใบ cer มาจะได้จะได้ไม่โดนด่านึกออกปะเออ
certificate อ่า
เออ
นั่นแหละเพื่อจะแบบ
แล้วก็เลยแบบพอมีลูกค้าก็พลิกชีวิตกลับมาให้สดใสอีกครั้งมะ
มีไหมเรา
จริงๆจริงๆใช่นะ
ได้ใช่มีมี
มีลูกค้ามา
มีลูกค้าเยอะเลยครับใช่พอพ้
โอ
เพราะว่าพี่
อแบบ
พี่โจอะโพสท่านี้
รับสอนออกกำลังกายครับ
นี่ <laughs> ลูกค้าเพียบ
โอเค
แล้วถ้าชีวิตจะพลิกขนาดนี้นะทุกคนชีวิตพลิกมาก็พลิกกลับได้ฉลองบาร์บีคิวพลาซ่าครบรอบ สามสิบหก ปีกับแคมเปญพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อยชีวิตจะได้มีความสุขกลับมามีความสุขแบบอาเธอร์แล้วก็พี่โจงอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่
ซึ่งแคมเปญพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อยเนี่ยโปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้
เออมาอร่อยกันได้ที่บาร์บีคิวพลาซ่านะคะแต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยยังไม่จบเคยมีทะเลาะกันไหม
ใช่
ถ้าทะเลาะกันหนักสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องบีบสิว
ไม่พี่
ชีวิตมันพลิกจริงด้วย
มึงมึงมึงต้องฟัง
ระดับ อันนี้ปูพื้นก่อนก็คือพี่โจเป็นนางชอบดูคุณกุ้งมาก
เออ เออคุณกุ้งบีบ
อุ้ย
เออ
สิวคุณกุ้งบีบสิว
ชอบมากพี่โก
ชีชอบดูมากแล้วคือโดยทั่วไปแล้วอะฉันอะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกับเขาสักเท่าไหร่ไม่ได้มีอะไรทะเลาะกันหนักมากยกเว้นเรื่องการบีบสิวนั่นแหละนางก็จะเออชอบบีบหน้าฉันแล้วทำให้หน้าฉันเป็นรอยแล้วฉันก็โมโหหงุดหงิดมากแล้วทีเนี้ยเราก็คบกันมาประมาณหนึ่งเว้ยคือฉันอะต้องทนกับการโดนบีบสิวมาโดยตลอด
อืม อืม
<laughs> สามสี่ปี
ไม่จริงอ่ะ
ก็คือมันมีวันหนึ่งที่เรากำลังพลิกผันกันอยู่
อืมอืม
พลิกไปพลิกมาแล้วมันมาอยู่ในท่าที่หนูอะอยู่
เออแล้วมือเขา
นึกออกปะ เออแล้วมือเขาก็แบบว่าก็อบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูเหมือนจะดีนะทุกอย่างมันดูเหมือนดีมากคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บนางก็เหมือนถอยตัวไปเว้ยเสร็จนางอะเห็นสิวที่หลังฉันนางกำลังทำอย่างนี้อยู่คุณผู้ชมนึกออกปะเอออย่างนี้อยู่สักพักนางหยุดนางเลื่อนมือเข้าไปแล้วนางบีบสิว
เออ เออ
<laughs> แล้วแล้วกูก็แล้วฉันเจ็บมากสิวที่หลัง สิวที่หลังกูเจ็บมาก
เจ็บก่อนโดนเนี่ย
กูเจ็บมากสมมตินี่คือพี่โจ๊กใช่ไหมแล้วนี่คือฉันอ่ะฉันก็ถอยมานี่เลยนะพี่โจ๊กอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
เอา ช่วงนี้ช่วงนี้
อ่ะ นี่คือไอศครีมบัวลอยไข่เค็มในตำนานของเขา
อืม ทำไมมาเร็วจัง
เขาเอากลับมาแบบขายอีกครั้งหนึ่ง
ใช
อุ้ย
เอ่ออร่อยอันนี้อร่อยมากเลิศว่ะเธอการกินแบบ
คิวไข่หวาน
เนาะ
บาร์บีคิวพลาซ่าแล้วเมาอ่ะมันเลิศ
อร่อยอ่ะ เห็นไหมล่ะซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะชอบนะการแบบว่ามากับครอบครัวหรือเพื่อนๆเนาะมาเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ก็คือเซตเดียวคือกินได้หลายคนเลยอ่ะอุ้ยยังเหลือนี้อยู่เลยมันเยอะเกินพี่
เออ ใช่อัน
ไม่
สาว
นั้นไง
แล้วตักไงดีไหม
ที่บอก
มันคือหมูอะไรนะ
หมูเด้ง
บูตับคอคือมันแบบซ่อนอยู่ตรงนี้มันต้องใส่นะ
เอาหมูแล้วก็มีใช่แล้วก็มีข้าวโพดอยู่ข้างใน
อืมคืออะไร
อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อร่อยมาก
เออพัดอยากรู้ว่าพี่โจ๊กตอนมาอยู่กับอาเธอร์ตอนย้ายมาอยู่ด้วยกันอ่ะมี culture shock อะไรอีกบ้างที่แบบเห็นแล้วแบบนี้ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้
มันก็หลายเรื่องนะอย่างอย่างเรื่องแรกใช่ปะ
เออเออ เออ
เรื่องล้างจาน มันคือสาเหตุที่เขาย้ายออกมาจากบ้านที่มาอยู่กับเราก็คือเรื่องล้างจาน
เพราะว่า
เพราะว่าเขาไม่ยอมล้างจาน
ไม่ใช่
ไม่
ต้องเมาให้ฟัง
อ่ะ
อันนี้มันมี background เบื้องลึกเบื้องหลังก็คือว่าฉันย้ายออกมาจากบ้านเพราะฉันตีกับน้องชายฉันเรื่องล้างจาน
เออ เออ อืม
เรื่องล้างจานเรื่องความความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉันอะ ต้องกลับบ้านไปล้างจานให้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆทำงานออฟฟิศมาเหนื่อยๆกลับบ้านฉันก็จะล้างจานให้น้องชายทุกครั้งแล้วคราวนี้ฉันทะเลาะกันแรงมากครั้งหนึ่งกับน้องชายฉัน
เออเออเออ เออ เรื่องทำความสะอาดบ้าน
เรื่องล้างจานเรื่องล้างจาน
เรื่องทำความสะอาดบ้าน
เออเรื่องล้างจานเลย
เรื่องทำความสะอาดบ้าน
ฉันก็เลยเหมือนแบบว่าเออขอมาอยู่กับพี่โจ๊กแล้วก็มาอยู่บ้านเขาแล้วพอมาอยู่บ้านเขาอะอี
เออ
ไม่ทำอะไรเลย
ดอก ไม่ใช่ไม่
สังเกตจากบ้านที่พี่พัดไปใช่ปะนั่นแหละไม่ทำอะไรเลย ตอนตอนแรกอยู่เขา
แล้วมึงจะไปทะเลาะกับน้องมึงทำไมน้องมีอะไรอีกที่เป็น culture shock สำหรับพี่โจ๊กตอนเจออาเธอร์ตอนแบบมาอยู่ด้วยกัน
ไม่มีนะครับเพราะว่าทำใจมา
อันนี้แปลกสุดแล้วอ๋อเพราะว่าทำใจมาแล้ว
ทำใจมาแล้วในระดับหนึ่งแล้ว
ไม่ฉันจะฉันจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตั้งแต่เจอกันวันแรกที่ได้คุยกันอะคือฉันก็ใส่เต็มมาตั้งแต่แรกแล้วฉันก็โชว์ว่าไลฟ์
อืม
อืมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สไตล์ของฉันมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยฉันไม่เคยแบบ
อืม
เพราะตอนเจอเขาก็อยู่กับเพื่อน
ฉันไม่ได้แอ๊บอะพี่สาวด้วยหรอปะ
เออเออ
ใช่ปะเอออยู่
เออ
เออเออเออก็เป็นแบบนี้มาเลย
กับเพื่อน
ใช่
ตั้งแต่แรก
จนเพื่อนพี่โจก็ยังกระซิบเลยพี่พี่
พี่พี่
น้องมันโคตรสาวเลย
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ โคตรสาวเลยนะ โอ๊ย
นึกออกปะ คือมีคนคือเพื่อนที่ไปเที่ยวกับนางอะยังเตือนนางอย่างนั้นอะเออแต่ว่านางก็ยังเหมือนแบบเปิดใจ
เออ
เอ
ไง
ไม่แต่ฉันรู้สึกว่าเธอน่ารักเพราะเธอเป็นตัวของตัวเองเว้ย
อ
เห็นไหมล่ะคุณแซม
คบกันมาขนาดนี้แล้ว
อืม
อยากถามความน่ารักที่คบกันมาถึงแบบสี่ห้าปีของฝั่งตรงข้ามหน่อย
ว่าอะไรก็ไม่เคยมีใครถามเรื่องแบบนี้
เออ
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 แบบว่าเราก็
นี่อยากรู้นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่โจเขาจะ reflect เลยยังไง
เขามองเราน่ารักตรงไหนเอออ่ะใครก่อนดี
เอาตอบสิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนก็ได้
อ่ะพี่โจตอบอ่ะ
คืออาเธอร์เขาอย่างที่เห็นเขาเป็นคนอารมณ์ดี
เออ
แล้วเขารักครอบครัวอย่างเงี้ยมันมองเห็นได้เลยแล้วก็ในช่วงที่ผมอ่าพลิกผันชีวิตนั่นแหละครับไม่ไม่เคยไปไหนเลย
อืม อืมอืม
อยู่ช่วยกันตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบคนนี้แหละ
อืม อืม อืม
จริงๆตอนนั้นมันพิสูจน์รักแท้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันพิสูจน์รักแท้เลย
เธอเขาซ่อนหมูไว้ในบูตะ
เออเดี๋ยวขอขั้นก่อนบูตะคอนอ่ะ
ก็มีเหรอ
แกพลิกนะ
เขาซ่อนไว้นะ
แกเขาซ่อนไว้ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวลืมกิน เอ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเออหมูเหลือสี่ชิ้นตรงนี้นะอิ่มแล้วมันมีหมูข้างในอีกค่ะ
อ
คือมันเยอะมากนะคะ
แล้วอีกอย่างเรื่องใช้เงินอะไรเงี้ยครับก็จะคล้ายๆกันเลยชอบคิดแล้วคิดอีกเวลาเราจะซื้ออะไรอันเนี้ย
ละ อืม เพราะอาเธอร์เป็นคน
ฮะ
มันเหมือนกัน
ประหยั ด
ใช่
ให้พูดให้พูดใหม่เรื่องคิดแล้วคิดอีกในการซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อหมวกกระต่ายซื้อเออซื้อเสื้อเสื้ออะไรนะเสื้อเสื้อยูวีปะเสื้อกันยูวีเออซื้อแว่นที่มีเพชรใช่อะไรอย่างนั้น
แต่
คิดแล้วคิดอีกขอกลับคำว่าคิดแล้วคิดอีก
ทั้งหมดผ่านการคิดมาหมดแล้ว
ใช่
กูคิดแล้วค่ะคิดดูขนาดการเจอกับหัวครั้งแรกกูยังคิดเลยว่ากูต้อง
กูยังคิดเลย
กู
ตอนชน
กูต้องไปปะ
จะเข้าไปยังไง
โต๊ะ
ตอนกี่โมงอะไรอย่างคุณผู้ชมมันไม่ใช่ว่าบังเอิญนะเออหลาย
อืม
เออ
อย่างอะมันเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจนะคะ
อืม
ส่วนตัวเธออะเธอมองว่า พี่โจเป็นคนที่ทำให้เราเชื่อใจได้ในเรื่องของความแบบความเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยคือเราผ่านเกย์มาหลายคนพี่สาวแล้วก็เหมือนแบบว่าคนจะคิดกันอะเนาะก็คือเหมือนแบบเขาจะมองว่าเกย์เจ้าชู้เอยอะไรเอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออซึ่งพี่โจอะทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบทำให้เรามั่นใจอะเออในบางอย่าง
อืม เออ อืมอืม
เหมือนเขาไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งเร้า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าทำอะไรนะครับ
อืม
เพราะว่าถือ account หมดเลย
อ
เอา
ไอ จี Facebook
ืม
จริงเหรอ
ไลน์ด้วย
เออ
ฉันฉันถือไม่จริงอะก็จริงนิดหน่อย
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
จริงเหรอเธอ
เพราะว่าฉันต้องรับลูกค้าเทรนเนอร์ให้เข
อืมอื
อืมตอนนั้น
า
ม
ก็
อ่ะ
อืม
เลยถือ
แล้ว
account เขา
มีเหตุผล ต้องขอบคุณพี่โจ๊กแล้วก็อาเธอร์มากเลยนะคะ ที่มาร่วมจอยกันในวันนี้สำหรับใครนะคะที่อยากมากินบาร์บีคิวพลาซ่าฉลองครบรอบหกสาม
ครับ
สำหรับใครที่อยากมากินบาร์บีคิวพลาซ่านะจ๊ะเพื่อฉลองครบรอบกับแคมเปญ
สามสิบหกปี
สำหรับใครนะคะที่อยากมากินบาร์บีคิวพลาซ่าครบรอบ สามสิบหก ปีกับแคมเปญพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อย
ก็มากันได้ที่บาร์บีคิวพลาซ่าทุกสาขานะคะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้าตุลาคมนี้
ตุลาคมนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กกับอาเธอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณลูกค้าบาร์บีคิวพลาซ่าด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกัน
ให้ลูกค้าบาร์บีคิวพลาซ่าได้รวยว่า
ว่าที่เราทำรายการนี้ หวังเพียงรอแค่บาร์บีคิวพลาซ่าเข้าดิฉันพูดจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆนะคะ
พูดจริงๆจากใจนะคะ
ดิฉันเคยพูดกับแป๊กว่า ถ้าเราทำรายการนี้บาร์บีคิวพลาซ่าเข้าเราปิดซีซั่นได้เลยรอเล่นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ รอเล่นสามารถซื้อได้อีกนะคะ
แต่เรื่องจริงคือเราคาดหวังให้บาร์บีคิวพลาซ่าเข้าจริง
จริงอันนี้คือเรื่องจริง
ๆนะคะ เขาเห็นเราแล้วมึง
ถ้า
เขาเห็นเราแล้ว
ดีใจ
เขา
แล้วเรา
ด้วยนะ
เล็งเราแล้ว เขาเห็นเราแล้ว
แล้วก็ลูกค้านั่งอยู่ข้างๆเลยนะลูกค้าแบบเหงื่อแตกเหมือนในการ์ตูน
กูต้องซื้อมันอีกกี่แคมเปญวะ
เหมือนในการ์ตูนแบบ
อ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บาย
สวัสดีค่ะ